สวัสดีค่ะ ดิฉันบุหงาตั้งสงบค่ะ ปัจจุบันอายุ 68 ปี อยู่บ้านเลขที่ 34/9 ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สำหรับของเก่าชิ้นนี้นะคะ เป็นเลื่อยโบราณค่ะ เป็นเลื่อยโบราณนะคะ เลื่อยโบราณชิ้นนี้เป็นของคุณพ่อควงตั้งสงบนะคะ ท่านเกิดในปีพ.ศ. 2468 ค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 599 ซอยวัดสารนาถ ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สำหรับเลื่อยโบราณชิ้นนี้นะคะ เป็นเลื่อยที่ประกอบขึ้นเองนะคะ ประกอบขึ้นเอง ส่วนประกอบของเลื่อยชิ้นนี้มีความพิเศษตรงที่ไม่ได้ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ โดยใช้ไม้เนื้อแข็งนะคะ 2 ตัวหลักก็คือด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเจาะเป็นช่อง เพื่อที่จะใช้ไม้ตัวหลักนะคะให้เป็นสลักขึ้นมา ไม้ตัวหลักเนี่ยจะถูกเจาะด้วยสิ่วนะคะ ให้พอดีร่องนะคะ ให้พอดีร่อง ส่วนชิ้นกลางนี้เป็นไม้สำหรับตรึงเพื่อให้ตัวสองตัวเนี้ยไม่โยกไม่คลอนนะคะ และตัวนี้สามารถถอดออกได้ แล้วไม่ได้ใช้ตะปูเลยนะคะ ส่วนชิ้นบนจะสลักไว้สวยงามนะคะ ตรงที่เว้าตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับใช้มือจับ ด้านล่างจะมีโลหะเฉพาะด้านล่างนะคะ ก็คือใบเลื่อย ใบเลื่อยนี้จะมีฟันที่คมนะคะ ถ้าหากว่าไม่คมเนี่ยเขาจะต้องเอาใบเลื่อยเนี้ยไปลับ แล้วส่วนที่ตรึงใบเลื่อยไว้ก็จะเป็นโลหะนะคะ โดยใช้น็อตขัน โดยใช้น็อตขันนะคะ ใช้น็อตขัน เวลาจับใบเลื่อยนี้นะคะ จะใช้มือขวาจับอยู่ด้านล่าง แล้วก็ใช้มือซ้ายสำหรับคนที่ถนัดขวานะคะ มือซ้ายก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็ใช้วิธีเลื่อยนะคะ จะโยกแบบนี้ โยกแบบนี้ ก็จะเชื่อว่าเป็นการเลื่อยไม้อย่างเล็กนะคะ สำหรับเลื่อยโบราณชิ้นนี้ขอมอบให้กับเทศบาลตำบลเมืองแกลง เก็บรักษาไว้ที่หอประวัติเมืองแกลงนะคะ ให้เด็กๆได้รู้จักของใช้โบราณ ซึ่งเป็นเลื่อยที่ใช้กันในสมัยนั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ